โลก ถูกตัณหาชักไป โลกถูกตัณหาฉุดดึงไปรอบๆ สัตว์โลกทั้งหมด ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งสิ่งเดียว สิ่งนั้นคือตัณหานะ การที่เราเวียนว่ายตายเกิด การที่เรานะไม่พ้นจากทุกข์ การที่เรานะ หรือโลกเนี้ยที่มันหมุนไป เป็นประการต่างๆ พระเจ้าบอกว่า เพราะอำนาจของตัณหา เราจะได้ยินบ่อย เพราะฉะนั้นตัณหาจึงเป็นกิเลสอย่างหยาบนะกิเลสหยาบนะที่เห็น นะเห็นกันแบบนะชัดๆ เห็นกันแบบ คนนี้มันมีตัณหา มันมีความอยากใช่ไหม มันก็จะ อยากได้ มันก็พยายาม มันทำทุกวิถีทาง จะอยากได้ยศได้ตำแหน่ง อยากได้วัตถุสิ่งของ อยากได้ของของเขา อยากได้อำนาจ ก็แข่งแย่งกัน ทำทุกวิถีทาง แม้จะ ลงทุน แม้จะ เรียกว่า ความละอายกลัวต่อบาปไม่มีนะ เมื่อตัณหาพาไปแล้วนะต้องเอาให้ได้ ต้องทำให้ได้อย่างนี้ เพราะตัณหามันจึงเป็นกิเลส เป็นสิ่งที่ ชักนำให้มีการเกิดแก่เจ็บตายอีกนะ